ค่ะ สวัสดีค่ะ สัปดาห์ที่ เก้า หน่วยครอบครัวของฉัน วันนี้วันที่ สี่ เราจะเรียนเรื่องการมีส่วนร่วมภายในครอบครัว ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ท้ายคลิปมีใบงานเหมือนเดิมนะคะ พร้อมแล้วก็ไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ <coughs> การมีส่วนร่วมในครอบครัวไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง บ้านขึ้นชื่อว่าบ้าน บ้านต้องมีสมาชิกในครอบครัว มีใครบ้างคะ คุณพ่อ คุณแม่ คุณตา คุณยาย คุณปู่ คุณย่า และก็เด็กๆนะคะ อ่า สมาชิกในครอบครัว มีส่วนร่วมอะไรบ้างนะคะ อ่า เด็กๆ คุณพ่อ คุณแม่ พี่ๆมีหน้าที่ช่วยกันดูแลรักษาบ้าน ทำความสะอาดบ้านให้น่าอยู่เสมอนะคะ ถ้าเราไม่ทำความสะอาดบ้านเลย บ้านเราก็จะรก สกปรก หรืออาจจะมีหนู มีแมลงสาบ มีงูมาอยู่เป็นเพื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนกับคุณพ่อคุณแม่และพี่ๆช่วยกันทำความสะอาดบ้านนะคะ ต่อไปคำศัพท์ท้ายหน่วยการเรียน Family Family แปลว่าครอบครัว Father Father แปลว่าคุณพ่อ Mother Mother แปลว่าคุณแม่ Grandfather Grandfather แปลว่าคุณปู่คุณตา Grandmother Grandmother แปลว่าคุณย่าคุณยายนั่นเองค่ะ ต่อไปงานศิลปะในสัปดาห์ที่ เก้า หน่วยบ้านครอบครัวของฉันนะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนกากบาททับรูปภาพที่แตกต่างจากพวก คุณครูยกตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะ ข้อกอไก่ รูปแตงโม นักเรียนช่วยคุณครูสังเกตสิคะว่ารูปแตงโมมีอะไรที่แตกต่างจากเพื่อนบ้าง ติ๊กตอก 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 เจอไหมคะอ่า เดี๋ยวครูเฉลยเลย รูปแตงโมมีสี่ชิ้นใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตรูปแตงโมชิ้นที่สาม นับเลย หนึ่ง สอง สาม อ่า รูปที่สามไม่เหมือนเพื่อนเพราะอะไรคะ เพราะว่าเมล็ดแตงโมเยอะกว่ารูปอื่นค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ไปต่อเลยนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดเล่มสีชมพูค่ะ แบบฝึกหัดเล่มสีชมพู วันนี้คุณครูให้นักเรียนเขียนพยัญชนะตัว ตอประตัก พูดตามคุณครูค่ะ ตอประตัก ตอประตัก เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดเล่มสีแดง คัดกอไก่ วันนี้แบบฝึกหัดเล่มสีแดงคุณครูให้นักเรียนเขียนตัวพยัญชนะ คอคน พูดตามคุณครูเลยค่ะ คอคน คอคน เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดเล่มสีฟ้า คัดตัวเลขไทย อ่ะ อันนี้จะยากนิดนึงนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่หรือพี่ๆช่วยนะคะ ให้นักเรียนเขียนตามรอยปะตัวเลข และให้วงกลมล้อมรอบตัวเลขที่มีจำนวนคู่ และทำเครื่องหมายกากบาท ตัวเลขที่มีจำนวนคลี่ให้ถูกต้องนะคะ จำนวนคู่หมายถึงตัวเลขอะไรบ้างคะ เลขสอง เลขสี่ เลขหก เลขแปด แล้วก็เลขสิบนะคะ จำนวนคู่ ส่วนเลขคี่นั้น เลขหนึ่ง เลขสาม เลขห้า เลขเจ็ด เลขเก้า นักเรียนสังเกตดูนะคะ อย่างเช่น จำนวนคู่ คุณครูให้วงกลมใช่ไหมคะ ข้อแรก จำนวนคู่คุณครูบอกว่ามีอะไรบ้างนะ มีสอง มีสี่ มีหก มีแปด แล้วก็มีสิบ เพราะฉะนั้นข้อแรกจำนวนคู่คือ เลขสอง เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เลขหก เก่งค่ะ ต่อไปข้อสามค่ะ เลขสี่ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เลขสิบ อ่า ต่อข้อสุดท้ายค่ะ มีเลขเจ็ด เลขแปด เลขสาม เลขไหนคะ เลขแปดนะคะ ต่อไปจำนวนคี่นะคะ จำนวนคี่ได้แก่ เลขหนึ่ง เลขสาม เลขห้า เลขเจ็ด แล้วก็เลขเก้าค่ะ ข้อแรกมี เลขสอง เลขสาม เลขแปด เลขไหนคะ เลขสาม เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เลขห้า ต่อไปนะคะ เลขเจ็ด ต่อไปข้อสี่ค่ะ เลขเก้า ข้อสุดท้าย เลขหนึ่ง โอเค เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดเล่มสีแดงภาษาอังกฤษ Big and Bold วันนี้ภาษาอังกฤษคุณครูให้นักเรียนเขียนพยัญชนะตัว C C cat แมวนั่นเองนะคะ ตัว C พิมพ์ใหญ่แล้วก็ C พิมพ์เล็กนะคะ โอเค คลิปนี้คุณครูก็จบเพียงแค่นี้นะคะ คุณครูลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ